ดอกพุดตานเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์จ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกับตุ๊กติ๊กสมดุลดีมื้อนี้ตุ๊กติ๊กเอาข้อมูลเกี่ยวกับดอกไม้สวยงามที่เป็นยาได้นำค่ะ ตุ๊กติ๊กเอาดอกพุดตานจากสวนสมดุลดีมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ นี่ ของแท้ค่ะ สดสดใหม่ๆ เบิ่งดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่อย่างแฮง คันแม่นสองดอกก็ส่ำหน้าคนพอดี อันนี้หนึ่งดอกเนาะ นี่สองดอก นั่นงามบ่ค่ะ เต็มหน้าพอดีค่ะ อันนี้เป็นดอกสีชมพูอ่อน นี่ค่ะ สีชมพูอ่อนอย่างงาม ดอกพุดตานเป็นดอกไม้จากทางประเทศจีน เป็นไม้มงคลของประเทศจีน และกับประเทศไทยก็เอามาปลูกเป็นไม้มงคลคือกันค่ะ ดอกพุดตานเป็นดอกไม้ที่สามารถเปลี่ยนได้สามสีในมื้อเดียวค่ะ สามสีมื้อเดียวก็คือให้เฮาคิดถึงวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เฮา เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นสีขาว สีดอกแบบนี้ล่ะค่ะ แต่เป็นสีขาว เกิดขึ้นมายามมื้อเช้าค่ะ มื้อเดียวนี่เปลี่ยนสามสี เกิดมายามมื้อเช้าเป็นสีขาวค่ะ เพราะตะแทนของ คำว่ายามมื้อเช้าก็คือตัวแทนของเด็กน้อยกำลังเกิดใหม่ เด็กที่เป็นผ้าขาวค่ะ พอแต่สายๆออกมาประมาณ 10 โมง 11 โมงเนี่ย ช่วงสายฮอดบ่ายเนี่ยค่ะ สายฮอดบ่ายเป็นช่วงของวัยหนุ่มสาว วัยทำงาน วัยหนุ่มสาว เป็นดอกสีชมพูอ่อนๆสวยงามค่ะ และก็ช่วงเย็น ตกเย็นลงมา ก็สิกลายเป็นสีชมพูเข้ม สีชมพูเข้ม แล้วก็เหี่ยวแห้งลงแบบเนี้ย เหี่ยวแห้งลง อันนี้ก็คือมันเหี่ยว มันประมาณ 2 มื้อแล้ว มันก็เลยเหี่ยวแห้ง ถ้าแม่นของจริงมันสิบ่เหี่ยวแห้งปานนี้เด้อค่ะ เนี่ย สิบ่เหี่ยวแห้งปานนี้ สีเปลี่ยนนำค่ะ ตอนแรกเป็นสีชมพูอ่อนบ่ ช่วงบ่ายค่ะ ละค่ำมา ตกแลงลงมา วัยแก่ชรา ก็เหี่ยวแห้งลงไป สีก็เปลี่ยน สีเข้มขึ้นค่ะ ตุ๊กติ๊กให้เบิ่งดอกตูมนำ เอาดอกตูมมาให้เบิ่งนำ อันนี้ดอกบาน นี่ดอกตูม เทียบกัน เนี่ยค่ะ เนี่ยดอกตูม ก็เทียบกับดอกบาน ส่ำเกสรมันนี่ ดอกตูมน้อยๆส่ำนี่เอง แต่ว่าพอตะบานออกมาแล้วนี่ ใหญ่ส่ำหน้านี่ค่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เฮามาเรียนรู้สมุนไพรไปนำกัน เพราะว่าอิหยังล่ะ ตุ๊กติ๊กกำลังเรียนแพทย์แผนไทยนำ สิต้องเรียนรู้ต้นไม้ เรียนรู้สมุนไพรอีกหลายอย่าง ก็เลยเอามาให้เจ้าของได้ฮู้ไปนำ แล้วก็มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องให้ฮู้ไปนำ แล้วก็ฝึกฝนการเว้า การไลฟ์สด การเว้ากับที่ชุมชนไปนำ ให้มัน เขาเอิ้นว่ามีความชำนาญมากยิ่งขึ้น พ่อแม่พี่น้องคนใดสามารถฝึกได้แบบนี้ค่ะ ตุ๊กติ๊กก็ค่อยๆฝึกไปเนาะ มันก็เลยว่ามันก็ต้องมีความผิดพลาดอีหยัง ผิดพลาดประการใดขออภัยนำแน่เด้อค่ะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยค่ะ ให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันมาเบิ่งสรรพคุณไปพร้อมกันบัดนี้ ตุ๊กติ๊กเอาข้อมูลมาจาก วิกิพีเดีย วิกิพีเดียเนี่ย ให้ข้อมูลที่ สรุปมาให้ฟังตุ๊กติ๊กก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องฟังอีกเที่ยวหนึ่งค่ะ ดอกพุดตาน เป็นพันไม้มงคล มีสรรพคุณทางยา ควรค่าที่จะปลูกไว้ นี่เฮาเอาปลูกไว้แล้ว ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ค่อยทักตุ๊กติ๊กมาก หลังไมค์ เขาบอกว่าชอบแดดจัด แดดจัดค่ะ เราไม่ชอบน้ำขัง เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งหรือการปักชำเอามาเบิ่งสรรพคุณไปพร้อมกันบัดนี้ ประวัติมาจากประเทศจีนด้วยค่ะ เป็นพันไม้มงคล1 วันเปลี่ยนได้3สี ขาว สีที่หนึ่งก็สีขาว ตอนเช้าเป็นสีขาว ตอนช่วงสายๆบ่ายๆเป็นสีชมพูอ่อน ตอนค่ำแลงมากเป็นสีชมพูเข้มค่ะ มีตัวอย่างให้เบิ่งแล้วเรียบร้อย ดอกพุดตานมีใบคล้ายอีหยังค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปพร้อมกัน คือหยังนี่ คือใบโพธิ์ค่ะ คือใบโพธิ์อย่างคักเลยเนี่ย สวยงามใบใหญ่มาก ใบใหญ่ส่ำหน้าเฮานี่ล่ะ ออกส่วนใหญ่สิออกใบ เป็นช่อหรือว่าเป็นดอกเดี่ยว เนี่ย ดอกนี่มันยังมีอีกหลายค่ะ มีอีกหลายเลยอยู่ในต้นของตุ๊กติ๊กเนาะ อยู่ในสวนเนี่ย เอามื้อนี้เก็บได้5ดอก เอากลับมาเบิ่งฟึบ สรรพคุณที่ดอกพุดตานทำได้ ตั้งแต่ใบ ถึงราก อันนี้คือใบสด อันนี้คือดอกสดเด้อค่ะ ใบสดกับดอกสด เขาบอกว่าตำผสมกับน้ำผึ้งทาบริเวณที่เป็นฝี หรือบริเวณที่ถูกผึ้งต่อย แมลงสัตว์กัดต่อยเนาะลดอาการอักเสบได้ ใบแห้ง ใบแห้งบัดนี้ นี่ใบแห้ง ใบแห้งค่ะ เป็นแบบนี้ ใบแห้งบดเป็นผง เตรียมเป็นขี้ผึ้งรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีมากค่ะ สารสำคัญในดอกก็คือสารฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์นอกจากนั้นใบแห้ง15ใบเอาไปแห้งนี่เอามา15ใบ15ใบบดให้ละเอียดใส่ไข่ขาวผสม ให้เข้ากันนำไปพอกบริเวณที่เป็นคางทูม ผู้ใดเคยมีญาติพี่น้องหรือว่าปัจจุบันกำลังเป็นอยู่เรื่องคางทูมสามารถซอยได้โดยเอาใบแห้งดอกพุดตานเนี่ยค่ะไปบดพอกทาใส่ไข่ขาวพอกทาวันละ2ครั้งเช้าเย็นจนกว่าจะหายคอบวม หรือใช้ดอกแห้งดอกแห้งก็คือ ดอกอันนี้ล่ะเนี่ยดอกที่มันแก่จัดๆเนี่ย เอาไปตากแห้งค่ะดอกแห้ง12กรัมและใบสด40กรัม ดอกแห้งกับใบสดต้มกับน้ำดื่ม บดรวมกัน ใส่ไข่ขาวทาบริเวณที่เป็นคางทูมก็ได้คือกัน นี่ค่ะต้มกินก็ได้เอามาบดพอกทาก็ได้ เขาเรียกว่าใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน คันเป็นงูสวัสด์ล่ะ เป็นงูสวัสด์ ให้ใช้ ใบสด5กรัม ใบสด5กรัม ตำใส่น้ำซาวข้าวทาบริเวณที่เป็นเรื่อยๆจะหายได้ และใช้ราก หากมันบ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเฮามีต้นอยู่มันยังใส่อยู่บ่ได้ใส่บ่ทันได้ไปขูดรากมาเดี๋ยวเสี่ยวรุ่นสิเอารากมาให้เบิ่งพอกทาตำพอกทาบริเวณที่เป็นงูสวัสด์รักษาได้คือกัน ถ้าภาษาแพทย์แผนไทยเขาเอิ้นว่าใช้ทั้ง5ใส่เทิงดอกเทิงใบเทิงรากอีหยังหมดนี่ใส่ได้หมดทุกอย่างค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้ยังพบสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์และสารสำคัญ ในดอก มีสารแอนโทไซยานิน สามารถใช้ป้องกันและรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วย พุ่นน่ะสรรพคุณบ่ธรรมดาเด้ค่ะดอกพุดตานแถมยังเป็นดอกไม้มงคลสัญลักษณ์แห่งความ มั่นคงมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ นั่นล่ะค่ะฟังไปแล้วกะผู้ใดมีดอกพุดตานอยู่บ้าน ให้เอามาใส่ประโยชน์ได้เลยเอามาใส่ประโยชน์ได้เลยหรือว่า ผู้ใดที่มีความสามารถเฮ็ดยาได้กะเฮ็ดยาใส่ไว้ในครัวเรือนเจ้าของก็ได้ค่ะตุ๊กติ๊กก็สิเอามาเฮ็ดยาคือกันเอามาเข้าตำรับยา เป็นเรื่องของแพทย์แผนไทยไป เอามาเข้าตำรับยาเราก็เฮ็ดไปพร้อมๆกัน ถ้าแล้วก็จะมาลองให้ลองนำเดี๋ยวจะไม่ลองอีก ถ้ามีโอกาสก็สิถ้าเราก็สิไม่ลองเบิ่ง นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่ดีที่มีประโยชน์อ่ะมันมีหลากหลายมากมาย แล้วแต่เฮาแต่ละมื้อนึงเนี่ยเฮาสิยกตัวอย่างอีหยังขึ้นมา เอามาใส่ในชีวิตเฮาได้ค่ะมื้อนี้ตุ๊กติ๊ก กะสำเร็จไปหนึ่งอย่างแล้วเป้าหมายก็คืออัดคลิปได้แล้ว1คลิปค่ะนี่ก็สำเร็จแล้ว การที่ให้พ่อแม่พี่น้อง ทำสิ่งที่ มีความสุข แล้วก็เฮ็ดสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่สามารถสำเร็จหนึ่งอย่างในมื้อหนึ่งนี่พ่อแม่พี่น้องสิมีกำลังใจในการเฮ็ดงานใหญ่ได้ค่ะ นี่คืองานเล็กๆ ความสำเร็จเล็กๆ ที่เป็นวินัย สร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนเด้อค่ะ คือเก่าค่ะ คันแม่นถืกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คลิปดีๆออกไป ให้พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันค่ะ ตุ๊กติ๊กกะเฮ็ดคือเก่า ปัจจุบันนี้ก็คือ เป็นตัวแทนขายประกันชีวิต เป็นที่ปรึกษาการเงิน การลงทุน ประกันชีวิตอุบัติเหตุสุขภาพ ประกันวินาศภัย ประกันรถยนต์ ประกันทุกสิ่งอย่าง ตุ๊กติ๊กสิเทียบข้อมูล ให้ลูกค้าได้ทั้งหมด ถ้าผู้ใดต้องการปรึกษาบริการในระหว่างที่บ่มีคนดูแลบ่มีตัวแทนดูแล ตุ๊กติ๊กกะสิเบิ่งให้ได้ เรื่องการเคลมสินไหม เรื่องการที่ว่าเฮาบ่ได้รับความอำนวยความสะดวกสบาย หรือว่าบ่มีคนดูแลก็ปรึกษาตุ๊กติ๊กได้ค่ะเฮ็ดประกันและก็เป็นครูสอนด้านจิตวิญญาณเพื่อให้มีความสุข สุขเงิน สุขกาย สุขใจ สุขสดใสไปนำกันเด้อจ้า นี่คือสิ่งที่ตุ๊กติ๊กทำ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อย ฝึกฝนเจ้าของไปทีละเล็กละน้อย สร้างความกล้าให้เจ้าของค่ะ สร้างความกล้าให้เจ้าของเองก็เว้าไปสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ให้ติดตามกันไปเรื่อยๆ มีหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็พ้อกันใหม่ในสาระดีๆ คลิปดีๆ ที่ติ๊กสิมาเว้าให้ฟัง บ่ว่าสิเป็นเรื่องสมุนไพร เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องประกันอีหยังต่างๆ นานา ขอบคุณหลายๆ แล้วฟังมาจนจบคลิปนี้ล่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ากับตุ๊กติ๊กสมดุลดี ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาฟังเรื่องดอกพุดตานมื้อนี้ มีความมั่นคง มั่งคั่ง และก็อุดมสมบูรณ์ตลอดกาลตลอดไปเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ